นี่ครับ วิธีการนำเกลือออกจากบ่อนะครับ นี่ครับ
ขึ้นขอตรงบันไดด้านหน้านะจ๊ะ
ครับ อันนี้คือพระเอกของเรานะครับ
เจ้า
อันนี้ คือ พระเอกของเราคือเรานี่ครับวิธีการ นี่เราจะจะได้เกลือ แล้วก็ตักใส่ภาชนะสำหรับสำรองนะครับ แล้วก็ไหลจากท่อ พี วี ซี ไปบ่อต้มนะครับ อ่า นี่ครับ เป็นบ่อเกลือที่โบราณมากนะครับ โดยใช้ไม่ได้ใช้ปั๊มแต่อย่างใดนะครับ แบบนี้ก็คือการเสร็จสิ้น การนำเกลือออกจากบ่อนะครับ เพื่อไปต้มนะครับ
เสร็จแล้ว